โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจเนื้อคู่เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของเคล็ดลับเรื่องนาฬิกาประจำวันเกิดนะครับ ต้องบอกเลยว่าในนาฬิกายุคนี้โอ้โห มีหลากหลายมากนะครับ มีนาฬิกาแบบแค่เขย่าก็เดินได้ตลอดเป็นปีเลย หรือเป็น smart watch หรือเป็น Activity Tracker Watch หรือจะเป็นเหมือนแบบนาฬิกาปกติ หรือจะเป็นเหมือนแบบนาฬิกาแบบเข็มหรือโอ้โหนาฬิกาแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบลุยป่าก็มีนะครับ ตอนนี้เราเลยจะมาคุยว่าเอ๊ะนาฬิกาแต่ละนาฬิกาเนี่ยเหมาะสำหรับคนเกิดอะไรวันไหนบ้างนะครับ เริ่มกันด้วยวันอาทิตย์ครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นคนเขาเรียกเป็นนักคิดเป็นคนชอบวางแผนนะครับก็คือ marketing เนี่ยเหมาะกับเขานะดังนั้นนาฬิกาเนี่ยก็ควรจะเป็นโทนสีขาว สีเงินและสีทองนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณใส่3สีนี้นะสำหรับคนวันอาทิตย์นะจะช่วยเพิ่มพลังชีวิตแก่คนเกิดวันอาทิตย์แล้วทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับก็สำหรับคนเกิดวันจันทร์ครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะมีคนที่มีความแบบเพราะว่า creativity สูงเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็เป็นคนที่รักความสนุกสนาน ดังนั้นคือนาฬิกาเขาเนี่ยจะเหมาะกับนาฬิกาสายหนัง ดีไซน์แบบคลาสสิกนะครับแล้วก็โทนสีเนี่ยขอเป็นสีขาวสีฟ้า สีเหลือง สีทองนะครับซึ่งแน่นอนก็ถ้าเกิดเจอนาฬิกาที่แบบเป็นสมาร์ทวอทที่แบบ เขาเรียกมีดีไซน์คลาสสิกมันจะมีนะก็อาจจะเปลี่ยนแค่สีสายก็พอก็ได้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารครับสำหรับคนเกิดวันอังคารเนี่ยเป็นคนชอบวางแผนชีวิตตัวเองและมีเหตุมีผลนะครับดังนั้นเขาจะเหมาะกับนาฬิกาที่เป็นประเภทแบบ stainless steel ที่ดีไซน์แบบเขาเรียกว่ามินิมอลแต่ดูหรูนะครับโทนสีก็ควรจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ต่อมานะครับสำหรับคนเกิดวันพุธครับ สำหรับคนเกิดวันพุธเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดเก่ง ชอบเข้าหาคนอื่นโดยการพูด ดังนั้นสีที่เหมาะกับเขาเนี่ยควรจะเป็นนาฬิกาประเภทกบโค้งมนโทนสีแดง สีทอง สีเขียวหรือสีดำก็ได้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมาก ต้องการความมั่นคงสูง ดังนั้นสีที่จะเหมาะกับเขาเนี่ยที่แสดงถึงความมั่นคงคือสีน้ำตาล เพราะว่าสีน้ำตาลทำให้รู้สึกว่าใส่แล้วดูเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่ สีส้มก็ได้นะครับ แต่ส้มแบบเข้มๆสักนิดนึง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ต่อมานะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์ครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะแต่แล้วก็พูดเก่งด้วย ดังนั้นนาฬิกาเขาเนี่ย ควรจะเป็นนาฬิกาที่มีลูกเล่น เช่นอาจจะเป็น smart watch หรือเป็น activity tracker watch นะซึ่งต้องบอกก่อนก็ไม่ได้บังคับนะ สมมุติถ้าเกิดไม่ใช่แบบ smart watch ก็ดูแล้วกันนาฬิกาคุณเป็นสีอะไรเช่นมันอาจจะแบบขอเป็นสีขาวสีฟ้า สีน้ำเงินเป็นต้นครับ สุดท้ายสำหรับคนเกิดวันเสาร์ก็เป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมาไม่ชอบเอาเปรียบคนอื่น มีความน่าเกรงขาม ดังนั้นนาฬิกาของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงคลาสสิกตัวเรือนหน้าปัดวงกลมเนี่ยสายหนังอาจจะเป็นสีดำหรือสีเทาก็ได้ด้วยนะ จะได้เสริมเสน่ห์ให้คนวันเสาร์ดูมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของนาฬิกานะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครที่ใช้สมาร์ทวอทช์อาจจะได้เปรียบหน่อยเพราะสามารถเปลี่ยนสีสายได้อย่าง Apple Watch นะครับ ก็คือเปลี่ยนสีเป็นสีนู้นสีนี้ได้ อาจจะแก้เคล็ดด้วยการแบบว่าปัดเปลี่ยนหน้าปัดให้เป็นแบบลายนี้ก็ได้นะครับ หรือ Tracker Watch ก็ทำได้ แต่ถ้าหลายท่านไหนที่แบบไม่มีนาฬิกานั้นก็อาจจะแค่ตามสีก็พอนะครับ อันนี้เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ เราไม่ได้บังคับนะครับ เพราะว่ากลัวว่าบังคับแล้วจะกลายเป็นเดือดร้อนก็จะกลายเป็นบาปเปล่าๆนะครับผมโอเคครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ